นี่ครับเป็นบทสนทนาของคุณยิ่งกับฝ่ายตรงข้าม สูงมาสูงมา นี่ครับ อยู่ใกล้ๆกันแต่คุยกันนะครับเนี่ย
มาหาเขาเนี้ยไกล บอกตัวสาวเปลี่ยนกัน ถ้าได้ยิ้มมาเขาเกินด้วยกัน
ของอะไรโทรศัพท์เสียก่อน
กินเขาไหมเนี่ย แรงหาเดี๋ยว เจ้าหัวอะไรเนี่ย
นี่ครับขนาดอยู่ใกล้ๆกันนะคุยโทรศัพท์กันด้วยกัน
ผู้ใดซื้อแหวนให้นะ
อาจจะ
ตอนสองวงว่ะ
บางอย่างก็เป็นได้
มาแล้วไม่ใช่ ว่าเอาน้ำปั้นไม่กินนะ ได้งงกินนะ นั่นเป็นอย่างนั้น
มาผู้ชายขึ้นมา
อ่านหนังสือบอก ไปนั่งเล่นน้ำในมาเนี่ย เอาไปไหน นี่เป็นใส่ เอายางนี้เสย โอ้ แย่แย่